จะเห็นว่าตัวกรอบหน้ากับหน้าแก้มมันดูยกขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วเห็นไหมมันจะขึ้นประมาณ 15% หรือ 20% เนี่ย
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโปรแกรม Ultra Lift กันที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W กันค่ะ
วันนี้เรา plan ยิงกัน3หัวครับ มีหัวแรกนะครับ หัว 4.5 มิลใช้ในการยกหน้าดึงหน้าเนาะ หัวที่2คือหัว 3 มิล เป็นชั้นที่ยิงชั้นหนังแท้หรือว่าชั้น dermis ครับในการปรับให้ผิวเนี่ยมัน firm ขึ้น เพราะมีการเพิ่มการสร้างคอลลาเจน แล้วก็หัวตอนจบคือหัว 2 มิลครับ เป็นการยิงเพื่อปรับแก้ปัญหาพวก fine line เส้นบางๆตื้นๆนะครับกลุ่มที่การฉีดอย่างกลุ่มฉีดโบเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้นะคะ ต้องเป็นคุณหมอที่มีความรู้เฉพาะด้านเท่านั้น ความรู้สึกที่ทำนะคะ มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเลยทุกคน หลังจากที่ทำเสร็จแล้วหนึ่งด้านคุณหมอเขาก็จะให้เราดูเปรียบเทียบกันค่ะ
เรามองหน้าตรงครับเราจะเห็นว่าตัวกรอบหน้ากับหน้าแก้มมันดูยกขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วเห็นไหมจะเห็นว่าแนวกรอบหน้าเห็นไหมครับ jawline มันคมขึ้น แล้วก็ช่วงหน้าแก้มเนี่ยกับร่องแก้มมันถูกยกขึ้นบางส่วนเหมือนกัน
ในความรู้สึกของตัวเองมันรู้สึกว่ามันยกขึ้นอยู่แล้วอันนี้มันรู้สึกแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตึงๆไหม
ตึงๆแต่ก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามันยกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แต่งหน้าต่อได้เลยเดี๋ยว
มีงานต่อ ได้เลยครับแต่งหน้าได้เลยเพราะว่าทำไปเนี่ยหนึ่งคือแผลไม่ได้มีแผลแล้วก็สองคือความช้ำก็ไม่ช้ำอะไรคือได้เลย